เรื่องวิสัยทัศน์เรื่องมุมมองเรื่องความคิดเรื่องที่คิดไกล คิดโตคิดไกลไม่ใช่แค่คนเล็กๆที่เราเผชิญอยู่ในตอนนี้ซึ่งมันก็เลยทำให้ผมแบบสะท้อนถึงตัวเรานะว่า
อ๋อแชร์หน้าจอได้ด้วย
เราก็ออกจากงานประจำนะเราก็ มีภาระอะไรเงี้ยแล้วผมก็ค่อนข้างที่จะมองในตรงนี้มัน เป็นแนวต้านผมอยู่ ว่าทำอะไรมันก็ยังไม่ได้มีผลลัพธ์อะไรขนาดนั้นนะครับก็จึงแล้ววันนี้ผมเลยได้มาเคลียร์กับตัวเองว่าเอาจริงๆแล้วถ้าผมมองแค่ ทุนเนี่ยผมก็จะได้เป็น วันนี้ขนาดนี้ความถามผมอยู่ ถ้าเกิดวันนี้ผมมองที่โฟกัสที่ใหญ่พอตามที่มีพอมากพอเชื่อฟังมากพอแล้วก็ process ก็ทุกอย่างก็เตรียมหมดแล้วเดี๋ยวผมเดินตามไปก็ผมคิดว่า จริง ผมก็สะท้อนให้ตัวเองอย่างคือผมก็เคยถามพี่เดียวว่า ตอนงานนะว่า รู้พี่เจรู้ได้ไงว่าทำไมต้องทำ
เด็ดโด
YouTube แล้วถึงเกิด ถามอาจารย์พี่ว่า
เทสเสียงจ้า
ทำไมต้องไลฟ์แล้วถึงเกิด ก็ได้คิดว่าก็คือเรื่องความเชื่อ ซึ่งพอผมได้มาสัมผัสกับบรรยากาศตรงนี้แล้ว
อ๋ออย่างนี้นี่เอง ไอ้ยะ ว้าวเลยแฮะ แต่ว่าคอมทำงานหนักเลย อื้อหือ สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาวิเคราะห์กราฟทองคำนะครับในสัปดาห์หน้า ว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ <coughs> มุมมองตอนนี้ถ้ามองตาม ทฤษฎี Elliott Wave นะครับร่วมกับ SMC นะ ก็ ขอปรับสีก่อนเนาะ สีขาวแล้วกัน ฮัลโหล เช็คเสียง เช็คเสียง ชัดไหม มีคนดูตั้งหนึ่งคน ขอบคุณครับ <coughs> ไปกันต่อนะจ๊ะ ก็มองว่าถ้าเบรกขึ้นนี้ได้นะครับ ก็จะไปต่อยาวๆนะครับ ได้ถึง 4,315 นะครับ เสียงชัดไหมครับ เสียงชัดไหม พิมพ์แชทตอบเลยครับ สามารถพิมพ์แชทตอบได้นะ อยากวิเคราะห์คู่ไหนนะครับ บอกไปได้เลย คนดู0คนนะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วพิมพ์คอมเมนต์55หน่อยครับ <coughs> เสียงชัดภาพชัดกด55ครับ เสียงชัดภาพชัดตอบแชทหน่อยครับ เช็คเสียงมา พิมพ์55มาครับ โอเคฮะก็ขอจบไลฟ์ประมาณนี้นะครับ มีคนดูไลฟ์ตั้ง1คนนะ <coughs> ดีใจเย่ โลเช็คเช็ค